สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาชม ฮีโน่สมอตอนเดียวนะครับตอนเดียวอันนี้เครื่อง JO เจ็ด ซี นะครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ ทีมช่างกำลังประกอบเครื่องนะครับตอนนี้ก็ตัดช่วงล้อ วางช่วงล้อเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันนี้ประกอบเครื่องครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆ สภาพยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะก็จะอยู่ในภาพแบบขี้เรหน่อย เดี๋ยวตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรับรองว่างามแน่นอนฮะ นี่ครับ JO เจ็ด ซี นะครับคันนี้ JO เจ็ด ซี ฮะ สภาพเครื่องก็ แปดสิบห้ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ JO เจ็ด ซี ครับคันนี้ตอนนี้ช่างก็กำลัง เก็บงานนะครับ ประกอบเครื่องวางเครื่องเสร็จก็จะส่ง เข้าสู่กระบวนการขึ้นกระบะนะครับ อันนี้ภายในนะฮะ สภาพตอนนี้ยังไม่สวยนะฮะยังไม่สวยถูกใจ สภาพเดิมๆเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยงามนะฮะ เมื่อทำสีเก็บงานเสร็จเรียบร้อยก่อนส่งมอบลูกค้าเนี่ยรับรองว่า สวยถูกใจอย่างแน่นอนครับผม อยู่กันที่อูแดงนะครับทางภาพชุมพลบุรีนั่นเองนะฮะคือเก่า ทำไมผมถึงถ่ายแต่อู่นี้เพราะว่าผมรู้จักอู่เดียวนะฮะ <laughs> เจกับเฮียนี่สนิทกันพอสมควรนะผมออกรถที่อู่แดงเนี่ยสามคันนะฮะ ก็เลย ถูกคอกันนะฮะโปรโมทให้เจนะครับผมอ่าอันนี้สมอตอนเดียวครับผม ราคาไม่แรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ JO เจ็ด ซี ครับผม ตัวประหยัดนะฮะประหยัดทั้งราคาประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะฮะ สนใจก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับกับเสียแดงนะครับ ชอบแบบไหนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นะฮะจะเป็นฮีโน่เมกาหรือจะเป็นอิซูซุ ต้องการที่จะประกอบดัมจะทำเป็นสิบล้อนะฮะ สิบสองล้อนะครับที่นี่เรามีบริการทุกระดับประทับใจนะฮะกับเสียแดงพร้อมบริการท่านทุกๆวันนะฮะโทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ขออนุญาตรีวิว แต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ